มีขาย
เอาซองละแสนมาจากไหนครับ
เลขท้ายนี่เอาทีละเอาทีละโตโร่
อ๋อ
เลขท้าย
อืม
เริ่มมาแล้ว
ห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่ง
ซองละแสนมาจากไหนครับ
ซองละแสนนี่ห้าหนึ่งแล้วซองละห้าหมื่นนี่เจ็ดหนึ่งไม่มีขายแล้วค่ะไม่มีขายแล้วค่ะไม่มีขายแล้วค่ะ
อืม
งวดที่แล้วงวดที่แล้วห้าหมื่นยังห้าเจ็ดล่างตัวเดียว
ซองละแสนซองละแสนห้าหนึ่ง ซองละห้าหมื่นเจ็ดหนึ่ง
ไม่ไม่ได้น้ำเพิ่นบ่ครับได้
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
แต่บ่ปาติมาเนาะแต่ว่าได้แล้วซองละแสน
เนี่ยเราบบอกแต่ทีมาเราหูแต่เราบบอกแต่เราจะบอกเป็นตัวเลขแต่ไม่ได้บอกทีบบอกที
ครับผม
เนี่ยแฟนน่ะจะบอกบบอกทีเลยบบอกทีได้บอกเป็นตัวเลขแต่บอกทีแต่เดี๋ยวนี้ต้นเดี๋ยวนี้มันไม่ขายแล้วค่ะ
ดีครับดีมากครับผม ครับ
เพราะว่าเน้นเจ็ดหนึ่งล่างเน้นมากมากเลยอันนี้สอง
เจ็ดหนึ่งล่าง
เจ็ดหนึ่งล่างนี่สองละห้าหมื่นค่ะ
เจ็ดหนึ่ง ซองละห้าหมื่นเจ็ดหนึ่งล่าง
แล้วก็ ซองละแสนห้าหนึ่งล่างตัวเดียว
ซองละแสนห้าหนึ่ง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เอาแต่ตัวเลขพอเนาะ
หาหนึ่งลาง ค่ะ
นะครับผมโอ้ขอบคุณมากด้วยครับเจเด้อ
ซองละห้าหมื่นนี่เจ็ดหนึ่ง
อืม ซองหาหมื่นนี่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ซองละซองละแสนนี่หาหนึ่งบ่ครับ
หาหนึ่งค่ะ
อ๋อ
หาหนึ่ง
นะครับผม
ครับแสดงว่าคุณแม่นี่ก็เคยได้น้ำเพิ่นมาหลายงวด
โอ้ยได้มาตลอด
ได้รับมาจากไหนครับคุณแม่บอกมาครับ
อืม นะครับผมคุณยายนะครับผม บอกว่าเลขซองนะครับผมเลขซอง นะครับซองละห้า ซองละแสนซองละห้าหมื่นนะครับมีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับทุกท่าน นะครับมีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูกันเนาะแกจะดึงตัวไหนนะครับผม ดูดูหน่อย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 
จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้
ฮะ
วันนี้มีเก้านะคะมีภูเขานะคะ
อืม
เออแล้วนี่มีภูเขาดูให้ดีแล้วก็ไปขยายดูแต่เลขอยู่ตรงนี้ถูกมาทุกงวดเลยของสลากกินแบ่งของเรา
อืม
เนี่ยเนี่ยให้ตรงนี้มีเก้ามันมีภูเขา
ลาลูลาลู
อืม แล้วรู้
งวดงวดก้อนกับลาลูบ่แม่ก็หลงบ้านลอยกระทง
ลอยกระทงมันก็มี
อืม
ลอยกระทง
หวยอยู่ตรง
อืม
ตรงผู้หญิงที่ลอยกระทงมันจะมีหวยอยู่ข้างตู
อืม
แล้วถ่ายแล้วก็ขยายดูว่าส่องดูว่ามันเป็นตัวเลขอะไร
อืม
อันนี้
โดยส่วนตัว
ส่วนตัวทุกงวดเลย
แต่แต่ถูกทุกงวดถูกทุกงวดเลย
ใช่ค่ะ
ขยายขึ้นมาดู
ขยายขึ้นมาดูแล้วส่องมันมีเลขตัวไหนงวดนี้แต่หลวงปู่ว่าเก้ามาแน่นอน
อย่างอย่างตัวนี้เนาะ
เก้ามาแน่นอน
เก้ามาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นภูเขาไง
อืม
วันนี้มีภูเขาถ่ายแล้วก็ขยายดู
เก้าอะไรเนาะ
ขยายดูตัวเลขอยู่ในภูเขานั่นแหละดูจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับผม
ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละตัวเลย ฮะ
อ่ะพี่น้อง เป็นลุยมาจากไหนบู เป็นมาเลขสอง
อยู่ว่าเลขสองเจ็ดหนึ่ง
เออเลขซองเลขซองเจ็ดหนึ่ง ซองละห้าหมื่นซองละแสน มีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
แต่เพิ่นอ่านแล้วล่ะเนาะคิดว่าหาหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ครับน่าจะ น่าจะอั้น มีเหลือไหมครับในห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหมดแล้ว
อืมอยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋าไหมคะ
เจ็ดหนึ่งกับบ่ยัง
อืม
บอหนูบ่ได้ซื้อ
เนาะ เก็บไว้แล้วบ่ โอ้อะไร ห้าหนึ่ง อืม ห้าหนึ่ง โอ้เมื่อกี้เพิ่นมาบอกได้พี่น้องเด้อเพิ่นมาเลขสองสองละหาหมื่นสองละแสน สองละแสนตัวใดก็ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เออสองละแสนเจ็ดหนึ่ง สองละห้าหมื่น ห้าหนึ่ง อืม
เพิ่นว่าให้มึง มึงได้ฉลากว่าแต่ขยายมึง
อืม
ขยายมึงนะครับ
พอบอกว่าสี่ห้าเก้าทางลอตเตอรี่ก็ตะโกนมาทันที ทางนี้มีค่า นะครับก็
ตาเซยายจันยายมี เทสเกียวน้ำอาจารย์อุ เออเต็มเกี่ยวเลยเต็มเกี่ยวเลยเอาให้ล้นให้เหลือเลย
สาธุอีกเด้อนี่เราขาวเพิ่นก็เอามา อันนี้เบียร์เพิ่นก็เอามาเด้อตาเต้ ตาจันเด้อ ลำรวยจากระยอง กินให้ล่ำให้ล้นให้เหลือเลยเด้อให้เพิ่นล้นเหลือ
กินให้ร่นให้เหลือเลย
ครับ เมาเลย ครับครับครับ ครับเออเดี๋ยวเพิ่นม้วนนี่เลย
อ่านะครับตอนนี้ก็มีผู้คนนะครับที่เดินทางมาเนาะ มาจากไกลนะครับมีผู้คนมาหลายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีผู้คนนะครับมากัน เรื่อยๆนะครับมาไม่ได้ขาดนะครับสำหรับ อ่าหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี นะครับที่เดินทางมาจากระยองนะครับก็นำของ มา มาฝากด้วยนะครับก็เป็นปลาหมึกเป็นหลายๆอย่างนะครับ ที่นำของมาฝากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองเนาะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเด้อ ครับผม ขอเด็ดๆเลยเด้อ เอาให้จักสองโต้นะ อ่าสองตัวตรงๆ
ที่สมมุติ มันเป็น
ผมว่าตัวนี้ลงมาเก้า
เก้า เนี่ยถ้าปุ่นเก้าเนี่ยถ้าพี่หก
หาบ่ แปดหาบ่นี่จะไดลองเบิ่งเด้อ คือคือไดแปดหยัง แปดหก เนาะ
เอาแปดเก้าอะไรเนาะต้นกล้วยกับเก้า
ต้นกล้วยกับเก้า
กับเก้า
แต่ว่าแปดชัดเนาะ
แปดชัด เขาเห็นมือเสานี่บ่
แมนมือเสา
ก็ยังจะเห็นอยู่
แปดแปด
มือจะคอยทุ่มมา มือมือจะคอยทุ่มมา
ว่าใบการเพิ่นเก่าใบ
การเก่าใบ
อืม
สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออการเก่าใบกล้วย กล้วยกับเก้า
เก้า
เออกล้วยกับเก้า แปดเก้า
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 เนาะ
เก้าแปดเก้า
เออ
เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งต้องออกไม่เนาะ
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า ลองไปเสี่ยงมึงเด้อลองไปเสี่ยงมึงเด้อ
เสียงเบิ้งลองไปเสียง
เออลองไปสื่อเบิ้งลองไปสื่อเบิ้ง
ท้ายนี่เอาทีละเอาทีละตัวโล
อ๋อ
เลขท้าย
ซองละแสน
ปึ๊บมาแล้ว
ห้าหนึ่ง
ห้า
หนึ่ง
ซองละแสนมาจากไหนครับ
ซองละแสนนี่ห้าหนึ่งแล้วซองละห้าหมื่นนี่เจ็ดหนึ่งไม่มีขายแล้วค่ะ
ซองละแสนซองละแสนห้าหนึ่ง ซองละห้าหมื่นเจ็ดหนึ่ง
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
สี่ หนึ่งสี่
เนี่ยเราบอกแต่ทีมาเราหูแต่เราบอกแต่เราจะบอกเป็นตัวเลขแต่ไม่ได้บอกทีบ่บอกที
ครับผม
เนี่ยแฟน
ดีครับดีมากครับผม
บ่บอกทีได้บอกเป็นตัวเลขจะบอกทีแต่เดี๋ยวนี้ต้นเดี๋ยวนี้มันไม่ขายแล้วค่ะ เพราะว่าเน้นเจ็ดหนึ่งล่างเน้นมากมากเลย เจ็ดหนึ่งล่างนี่ซองละห้าหมื่นค่ะ
ซองละห้าหมื่นเจ็ดหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
ซองละแสนห้าหนึ่ง ที่มาที่ไป ครับไม่ต้องบอก เอาแต่ตัวเลขพอเนาะ
ค่ะ
ครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับเจเด้อ
เจ็ดหนึ่ง
ซองหาหมื่นนี่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ซองละซองละแสนนี่หาหนึ่งบ่ครับ ครับ
แสดงว่าคุณแม่ก็เคยได้น้ำเพิ่นมาหลายหมด
โอ้ยได้มาตลอด
ได้รับมาจากไหนครับคุณแม่
นะครับผมคุณยายนะครับผม บอกว่าเลขซองนะครับผมเลขซอง นะครับซองละห้า ซองละแสนซองละห้าหมื่นนะครับมีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับทุกท่าน นะครับมีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับผม ดูกันเนาะแกจะดึงตัวไหนนะครับผม ดูดูหน่อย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 
จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้
ฮะ
วันนี้มีเก้าแล้วก็มีภูเขานะคะ
อืม
เออแล้วนี่มีภูเขาดูให้ดีแล้วก็ไปขยายดูแต่เลขอยู่ตรงนี้ถูกมาทุกงวดเลย
อืม
ของเรา นี่นี่นี่ให้ตรงนี้มีเก้ามันมีภูเขา
ลาลูลาลู
แล้วรู้
งวดงวดก้อนกับลาลูบ่แม่ก็หลวงพ่อลอยกระทง
ลอยกระทงมันก็มีหวยอยู่ตรง
อืม
ตรงผู้หญิงที่ลอยกระทงมันจะมีหวยอยู่ข้างตู
อืม
แล้วถ่ายแล้วก็ขยายดูว่าส่องดูว่ามันเป็นตัวเลขอะไร
อืม
อันนี้
โดยส่วนตัว
ส่วนตัว
แต่แต่ถูกทุกงวดถูกทุกงวดเลย
ใช่ค่ะ
ขยายขึ้นมาดู
ขยายขึ้นมาดูแล้วส่องมันมีเลขตัวไหนงวดนี้แต่หลวงปู่ว่าเก้ามาแน่นอน
เก้ามาแน่นอน
เก้ามาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นภูเขาไง
อืม
วันนี้มีภูเขาถ่ายแล้วก็ขยายดู
เก้าอะไรเนาะ
ขยายดูตัวเลขอยู่ในภูเขานั่นแหละดูจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับผม
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละตัวเลข ฮะ
อ่ะพี่น้อง เป็นลุยมาจากไหนบู เป็นว่าเลขสอง
ว่าเลขสองเจ็ดหนึ่ง
เออเลขซองเลขซองเจ็ดหนึ่ง ซองละห้าหมื่นซองละแสน มีห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
แต่เพิ่นอ่านแล้วเนาะคิดว่าหาหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ครับน่าจะ น่าจะอั้น มีเหลือไหมครับในห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อืมอยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋าแม่ค้า
เจ็ดหนึ่งกับบ่ยัง
ไม่ได้ซื้อ
เนาะ
ผมเก็บไว้แล้วเนี่ย
เก็บไว้แล้วบ่ โอ้ อะไร ห้าหนึ่ง
ทะเบียนรถผมได้เก็บไว้
อืม ห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้เพิ่นมาบอกได้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเลขสองสองละหาหมื่นสองละแสน สองละแสนตัวใดก็ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เออสองละแสนเจ็ดหนึ่ง สองละห้าหมื่น ห้าหนึ่ง
เพิ่นว่าให้มัน มันได้ฉลากว่าแบบขยายหนึ่ง
ขยายเบิ่งเลยครับ
ขยายเบิ่งครับผมผมเดี๋ยว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ